ฮิว เธอใส่กางเกงผิดอีกแล้ว ใส่เสื้อผ้าดิว่าเบิ่งหยังเลยเดี๋ยวนี้ ดูดิ นี่แม่ถึงบอกว่าไม่ต้องไป เอาถือคุ แม่ถึงบอกว่า รู้จักความก่อนทำตัวดี
ตัวหัวหวนเลย
เอาถังไปให้ยาย
เดียว
เท่ใช่ไหม เอาเอาเอาหมดหมดได้ป่ะนี่หมด
ว่าถือว่ะใส่หัวอาหารอย่างดี
เอาเร็วเท
ยังไง
เปิด ไอ้เต่าสงสารมันไม่ได้กินอาหารหลายวันแล้ว
เพราะมันไม่ยอมกินเอง
อันได้แค่นั้นแหละไปให้เต่าไป
อ่ะ ไปให้เต่า หรือว่าอ๋อมันก็ต้องตั้งแบบนี้บ่แม่
อืม
เออ จะบอกว่ามันต้องตะแคงกับบ่แม่นั่นวะ มันก็ต้องตั้งแบบนี้ล่ะ
ไปเอาไปให้เต่าอันนั้นเลยสามตัว
ไปเอาไปให้เต่าไปรู้ไป ไปหิว
ได้สิบตัวอยู่ดอกไป
สิไง ครูบอกว่ายังไงเต่ามันกินอะไร เต่ามันไม่ได้กินผักบุ้งมันกินอะไร ฮะ เออนี่ย่างมือเสาก็คือเป็นตานี่ว่าข่อยเฝ้าก้นกันนะแม่ สู้เจ้าอย่าเฝ้าหิวเด้อ เดี๋ยวข่อยก้นอันนี้จะบาดกัน โอ้ยทางดีๆเมียกับว่าไปนะสู อาหารปลาเนี่ยเอาลงให้มันสักสิบเม็ด
อย่าไปไหนอย่าไปไหน
โอเคไหม ได้ยินไหม อย่าเอามือไปใกล้หัวมันปาก เอาอาหารปลาให้มันสัก